สวัสดีค่ะจิ๋วจิ๋วเองนะคะ วันนี้จิ๋วก็จะมาสาธิตวิธีการแต่งหน้าของจิ๋วเองนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้จิ๋วจะแต่งหน้าเพื่อไปเดทครบรอบ 3 ปีกับจอร์จให้ดู ขั้นแรกนะคะจิ๋วก็จะใช้ CC ครีมตัวนี้เป็นของ Cathy Doll นะคะ หรือว่าของคามาดนั่นเอง ก็ใช้ประมาณเท่านี้ แปะๆลงไปเลย แปะให้หมด ต้องบอกไว้ก่อนว่าจิ๋วไม่ใช่กูรูในด้านการแต่งหน้านะคะ แค่แต่งให้ดูเฉยๆว่าจิ๋วเองแต่งแบบไหน ก็จะแต่งแบบนี้แหละ ง่ายๆ สบายๆ เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนใช้เวลาในการแต่งหน้าเยอะมาก ซึ่งจิ๋วเองก็เป็น นี่ ได้หรือยังอะ ก็ทาลงไปเลยนะคะ เพราะว่า CC ครีมของ Cathy Doll เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ BB ค่ะ ก็สามารถใช้ก่อนที่จะทารองพื้นได้นะ อ่ะเสร็จแล้ว เฮ้ย ยัง เอ้ย ไม่ใช่ ต่อมาก็ จะทาเป็น Foundation ตอนนี้อยู่ใช้ของ Lunaso นะคะ เป็น Water Cream Foundation ตัวนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจิ๋วไม่ติดกิฟขึ้น มันจะได้ทาได้สะดวกสะดวก เป็นเพราะว่าหัวเหม่งนี่ หัวเหม่ง <laughs> เลยไม่อยากติด อายอะ <laughs> อายนิดนึง ทาให้ทั่ว ไม่ใช้ปงใช้แปรงอะไรอะมือเนี่ย นิ้วเนี่ย ดีสุดละ ไม่ติดผมด้วยเว้ย นี่แหละ ผลของการไม่ติดกิฟ ต่อมาก็จะทาแป้ง เดี๋ยวลงแป้งพับไปก่อน ในส่วนที่เรามีสิว แล้วก็สามารถใช้แป้งพับกดก่อนได้ แล้วค่อยทาแป้งฝุ่นเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนะคะ ไม่มีคนกวนอะ เราแต่งหน้าอยู่ อย่าแกล้ง เป็นตัวเบลอๆอยู่ด้านหลัง อย่าพึ่งเข้ามาตอนนี้หน้าผีอยู่ ใช้แป้งพัฟของ Cathy Doll ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันราคาไม่แพงสมเหตุผล กดในส่วนที่เราต้องการปกปิดแล้วก็ใช้แป้งพับ ไม่รู้ว่าคนอื่นทำไงนะ แต่จิ๋วจะใช้แป้งฝุ่นอีกที ตรงนี้ วาย หก <laughs> หกเต็มเลย แป้งฝุ่นที่จิ๋วใช้นะคะ มันของ Chanel เบอร์ 20 นี่ เบอร์ 20 เลอะเลอะละ นี่ ทาแป้งเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือ คิ้ว เฮ้ย เหลืออีกหลายอย่างเลย <laughs> งงว่ะ ให้อภัยหน่อยนะ ครั้งแรกอะ ปกติทุกคนนะคะ ก็จะวาดจากหัวหางคิ้วใช่ป่ะ แต่นี่จิ๋วจะเริ่มจากหัวคิ้วเลย เพราะว่าจิ๋วเป็นคนที่คิ้วบางมาก เริ่มมีหัวคิ้วแล้ว ซึ่ง ทุกๆคนคงจะ กันคิ้วไว้อยู่แล้วแต่จิ๋วเป็นคนขี้เกียจ ได้มาแล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งแตกต่าง <laughs> แตกต่างวะดินสอเขียนคิ้วที่จิ๋วใช้นะคะก็เป็นชูอุเอมุระนะคะเบอร์9 Hard 9นี่ ได้แล้วมีคิ้วแล้ว เป็นไง หัวก็ยังเหม่งอยู่เหมือนเดิมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว <laughs> ต่อไปจิ๋วก็จะติดสติกเกอร์ที่ตาซึ่งปกติตาจะเป็นแบบนี้แต่เนื่องจากจิ๋วติดสติกเกอร์บ่อยซะจนข้างนี้พอแกะออกมาแล้วมันไม่ลงเพราะฉะนั้นก็เป็นการดีที่เราจะติดสติกเกอร์แค่ข้างเดียวประหยัดมากหาซื้อได้ตามแถวสยามอะไรอย่างเงี้ย ติดให้ระยะมันเท่าๆกันนะคะดูดิไม่เท่ากัน นี่เท่ากันแล้ว Urban Decay นะคะ Naked Palette สีนี้ก่อนทาลงไปที่หัวตา นี่นะคะ นิ้วๆใช้จนเป็นหลุมแล้ว บางคนอาจจะไม่ลงข้างล่างนะคะแต่ว่าจิ๋วเป็นคนที่ชอบให้ลงตามันจะดูแบบสดใสสดใสนิดนึงแล้วก็กันแพนด้าด้วยเป็นแพนด้าไงนอนดึก นอนดึกเพราะเล่นเกม ชอบเล่นเกม ต่อมาเราจะใช้สีนี้ สีนี้นะคะก็ใช้จนพร่องไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าชอบทาสีนี้สีนี้แล้วก็สีนี้รวมกันลงไปที่จุด ปลายนะคะแล้วก็ปัดขึ้นมา เพื่อให้ตาดูมีมิติแล้วก็ดูโตๆหน่อย เป็นไงดูมีมิติมากขึ้นแล้วเนาะแล้วต่อไปนะคะจิ๋วก็จะใช้สีนี้ ชื่อสีว่า Dark Horse ปะ ไม่รู้อ่ะสีนี้แหละสีนี้สีนี้ เริ่มจากข้างนี้ตรงปลายเข้ามา ตรงปลายก่อน อธิบายไม่ถูกว่าทายังไงทาอย่างเงี้ย ดูกลมโตน่ารัก ไม่ได้สอนนะแต่งให้ดูเฉยๆ เข้าใจไหม โอเคพอละเข้มแล้วเข้มแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาของ อายไลเนอร์จำยี่ห้อไม่ได้แล้วใช้มานาน นานมากอะ เป็นปะ เวลาแบบ เขียนอายไลเนอร์แรกๆแม่งจะชอบจิ้มตาทำไมไม่รู้ ปกตินี่จะแบบเปิดขึ้นมาเลยอย่างนี้แล้วค่อยๆเขียนเลย นี่ ตาดูโตขึ้นมาแล้วนิดนึง <laughs> หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม ต่อมานะจิ๋วจะใช้อายไลเนอร์ที่มันเป็นแบบเจล แบบเจลไปไหนล่ะ ลกจริงๆเบย นี่อายไลเนอร์ของ Maybelline นี่ จิ้มไปเลย จิ้มจุ่ม จุ่ม จุ่ม ภาษาอีสานเขาใช้คำว่าจุ่ม รู้เปล่า ต้องคนภาคอีสานอะ เสียงอะไรวะ <laughs> จะเป็นคนที่ชอบเขียนตาให้มันตกๆ มันจะได้ดูโตๆ เขียนอย่างนี้ จะเคยสอนน้องแต่งหน้านะ ไม่ได้เรื่อง เพราะพูดไม่รู้เรื่อง พูดแล้วมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันก็แต่งไม่เป็นเหมือนเดิมอะ ไม่รู้สอนทำไม เอาเป็นว่าดูแต่ภาพไม่ต้องฟัง <laughs> ไม่ต้องฟังที่พูดอะไรเลยนะ เท่ากันยังอะ อะไรต่อไปวะ นึกไม่ออก อ๋อ ปัดแก้มเลยแล้วกัน ตอนนี้กำลังเห่อตัวนี้อยู่ ของ Tom Ford สีเขาสวยมากนะ เฮ้ย ขึ้นสิ นี่ สีนี้ ใช้เลย ใช้เลย ชอบมาก ปัดลงไป ฮ่าฮ่า ปัดตรงโหนก จากโหนกปัดลงมา นี้นะคะ เป็นคนที่ชอบซื้อเครื่องสำอางมาก ชอบสั่ง ชอบซื้อ ชอบลองของใหม่ๆ แล้วถ้ารู้ว่าดีก็จะแบบไปบอกต่อเขาเสมือนว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาอะแต่ไม่ได้ตังค์ จนน้องบางคนบอกว่าพี่จิ๋ว พี่จิ๋วขายเหรอ ไม่ได้ขาย ไปหาซื้อเอาเองแล้วกัน แต่พี่แค่บอกเฉยๆว่ามันดี หน้าตาเริ่มเปลี่ยนไปจากตอนแรก แล้วก็อย่าลืมไลดั้ง สีที่ใช้ใช้สีนี้ก็พอ ไม่ต้องเข้มมากนะ บอกตัวเอง <laughs> อยู่คนเดียวไม่รู้จะบอกใครบอกตัวเอง ปัดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ใช้แปรง อันใหญ่หน่อย ปัดให้มันกลืนๆกันค่ะ ดูมีมิติ ดูมีดั้ง มีดั้งแล้วอะต่อไปก็ดัดขนตา เอ้ย ต่อไปก็ปัดคิ้วก่อน ปัดคิ้วจะใช้ของชูเหมือนกัน เขาให้ปัดจากข้างหลังมาข้างหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าทำไม แต่ก็ทำตาม โอ้ ผม นี่ไงปัดมันไป ต่อไปดัดขนตา ดัดขนตาใช้นี่ ซื้อมา100 กว่าบาท แต่ใช้ดีมาก ชอบหนีบตาตัวเองอะ <laughs> เดี๋ยวคนหาว่าพี่จิ๋วซีเรียสไปปะคะ พูดอะไรหน่อยดิ พอละ ยังไม่เสร็จ จะไปเดททั้งทีแหม ครบรอบสวยหน่อยเด อ้าวลืมบอก <laughs> ว่าใช้นี่เมเบลีนเหมือนกัน ใช้ดีน้องบอกมา จะเป็นคนที่ขนตาน้อยมาก แต่ได้ความยาวมา ไม่รู้ว่าคุ้มไหม แต่บ้านให้มาเท่านี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย พัง พังเบย พังเบย เสร็จแล้วก็ติดขนตา ขนตา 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 ขนตาอยู่ไหนเอ่ย นี่ ขนตานะ จิ๋วใช้ของจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังได้ไหม ติด2อัน บางๆ2อันมารวมกัน แล้วก็ติดสวยกว่า ติดอันเดียวหนาๆสำหรับจิ๋วนะ กาว กาวกุ๊กกุ๊กใช้ของ Dolly Wink อุ้ย ขนตาก็ของ Dolly Wink แต่ว่ารวมกับอะไรไม่รู้อะไอ B361316 อะไรไม่รู้อะ เหมือนทาเนยในขนมปังกินเบรกฟาสต์อร่อยจังเบย มานีบอกเสือก เมื่อไหร่จะได้ แล้วก็ติดลงไปเลย ปกติคนอื่นเขาใช้ขนตากันกี่ครั้งอะจิ๋วใช้แค่3ครั้งมั้ง4ครั้ง เพราะว่ารู้สึกว่ามันสกปรกแล้วขี้เกียจล้างเลยซื้อใหม่เลย แต่จริงๆไม่ดีเลยขี้เกียจซื้อ ลืมเปล่า <laughs> ตอนนี้ในห้องนะคะ ห้องนู้นเขากำลังทำงานอยู่เราก็แอบมาทำงานเหมือนกันเนี่ยทำงานนะ ด้านนี้ติดข้างหน้าก่อนแล้วค่อยติดด้านหลัง <laughs> ด้านนี้ติดข้างหลังก่อนแล้วค่อยติดด้านหน้า เนี่ยแหละจิ๋วเลยบอกว่าจิ๋วสอนใครไม่ได้ สอนไปมันก็งงๆอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ นี่เป็นการซ้อมแต่งหน้าที่ ก็แต่งออกมาดีเนาะ เสร็จแล้วนะคะ กลับมาปัดแก้มอีกหน่อยแล้วกันไม่พอ ตอนปัดแก้มต้องทำเป็นดีใจ แล้วก็ปัดงี้ นะ เอาผมลงดีกว่าอายอะ ลิปที่ชอบคือแท่งนี้เลย แท่งนี้ชอบมาก ใช้บ่อยมาก แล้วก็ซื้อลำบากมาก เพราะว่ามันต้อง pre-order นะคะจิ๋วก็ pre-order ตามเน็ตเนี่ยแหละ เป็นของ Tom Ford สี Spanish Pink สวยงาม เนื้อลิปเขาจะนุ่มมาก มันปิดสีปากได้เนียนสนิทแล้วก็อยู่ทนทั้งวันนะ เหมือนพรีเซนเตอร์อีกแล้ววะ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็คือเป็นของ Tom Ford Tom Ford นี่มีขายที่อังกฤษ แล้วก็เกาหลีมั้ง ไม่แน่ใจ หรือว่ามีที่ฮ่องกงด้วย ก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกัน อะ สีสวยมาก ปากหน้าจุ๊บ นี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็ทำผมอะไรยังไงก็ได้ งัดไปเลย แค่นี้เราก็ไปเดทได้แล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ จิ๋วก็จะมารีวิวเครื่องล้างเครื่องสำอาง แล้วก็พวกครีมบำรุงผิวของจิ๋วให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ จะเป็นยังไงงั้นติดตามกันด้วยนะ อย่าทิ้งกันนะ จุ๊บจุ๊บ บายบาย